สมาธิช่วยลดการเกิดโรคได้จริงหรือไม่ สวัสดีครับ ผมดรซันนี่สุขภาพดีมีความสุข สมาธิหรือ mindfulness คือการมีสติให้เราอยู่กับปัจจุบัน โดยรับรู้อารมณ์ของตัวเราเอง ไม่ตัดสินใจสิ่งที่เกิดขึ้นตามความรู้สึกของเรา มีงานวิจัยจำนวนมากแสดงให้เห็นว่าการมีสมาธิหรือการมีสติมีผลดีต่อสุขภาพจิตและสุขภาพกายของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านหนึ่งของสมาธิก็คือการลด oxidative stress oxidative stress คือความไม่สมดุลระหว่างอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายของเรา กับความสามารถของร่างกายในการกำจัดอนุมูลอิสระหรือสร้างความเป็นกลางให้กับอนุมูลอิสระ เมื่อมีปริมาณ oxidative stress ในร่างกายของเรามากเกินไป จะนำไปสู่การเกิดโรคต่างๆ และปัญหาสุขภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคที่เราเรียกว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ เอ็น ซี ดี งานวิจัยพบว่าสมาธิสามารถลด oxidative stress ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานวิจัยหนึ่งซึ่งตีพิมพ์ในวารสารที่ชื่อว่า Psychoneuroendocrinology พบว่ากลุ่มตัวอย่างที่เข้าร่วมการทำวิจัยการฝึกสมาธิเพื่อลดความเครียด มีการลดลงของ oxidative stress อย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุม สมาธิช่วยลดการสร้างฮอร์โมนคอร์ติซอลที่เป็นฮอร์โมนส่งผลต่อการเพิ่มขึ้นของ oxidative stress นอกจากนี้สมาธิยังช่วยเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายของเรา สมาธิยังช่วยปรับปรุงคุณภาพการนอน และการลดความทุกข์ทางจิต ซึ่งส่งผลต่อการลด oxidative stress มาฝึกการดูแลสุขภาพให้ดีด้วยการนำการฝึกสมาธิหรือการมีสติไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรากันนะครับ